เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Fzxgamer นะครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San ออนไลน์บนมือถือและ PC นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Killer นั่นเองนะครับท่านผู้ชมสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมารีวิวภายในเซิร์ฟเวอร์แบบคร่าวๆกันแล้วท้ายคลิปนะครับเราจะมาสอนนะว่าเอา whitelist ยังไงนะครับทุกคนก็คือวิธีการได้รับ whitelist นะครับต้องทำยังไงบ้างนะครับทุกคนก็ง่ายๆนะท่านผู้ชมยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับกดไลค์และก็กด Subscribe กับคลิปนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับนะใครอยากจะเข้ามาเล่นนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวระบบคร่าวๆกันก่อนนะครับทุกคนก็เดี๋ยวจะไม่รีวิวอะไรมากนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวอีกนะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับก็เนาะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจะเอาแบบที่มันแบบสำคัญมากๆเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับภายในเซิร์ฟเวอร์ที่จะเข้ามาเล่นเนี่ยก็คือบอกไว้ก่อนเลยว่าเป็นเซิร์ฟเวอร์นะครับสำหรับสายฟรีแบบใครอยากจะชอบแบบสายฟาร์มอ่ะชอบเข้ามาฟาร์มแล้วก็แบบไม่ต้องเติมก็โหดได้ครับก็คือเซิร์ฟเวอร์นี้เลยนะครับทุกคนเราสามารถนะครับเข้าไปฟาร์มแบบ auto ได้นะตอนนี้นะครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวจะสอนนะครับว่าทำยังไงนะครับคือมันเป็นแบบระบบไว้แบบเราแบบเปิดจอไว้เฉยๆนะครับแล้วก็ฟาร์ม auto เลยนะครับทุกคนก็คือตอนนี้เนี่ยใครที่เข้ามาก็จะได้รับแบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับการฟาร์ม auto เนาะแต่เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะรีวิวสำหรับเด็กใหม่ก่อนแล้วกันนะเด็กใหม่เนี่ยเวลาเราเข้ามานะครับเราก็ทับรับของฟรีนะสำหรับใครไม่รู้นะเข้ามาให้ทับรับของฟรีอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมพิมพ์ตามนี้เลยนะครับพอกดไปปุ๊บนะครับมันบอกว่าผมได้รับไปแล้วเพราะว่าผมเพิ่งกดรับไปด้านบนซ้ายมือเห็นปะเราได้รถฟรี1คันก็คือรถอีป๊อปนะครับทุกคนแล้วก็เงินสด 1,000 บาทพิซซ่าน้ำเปล่าแล้วก็มือถือนะครับทุกคน ก็เมนูเวลาเราเล่นนะครับก็คือปุ่ม Y นะครับทุกคนก็คือเนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นมานะมันจะมีตั้งแต่กระเป๋าเก็บของอะไรต่างๆนะครับทุกคนหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับว่ามันเหมาะสำหรับสายฟรียังไงนะเซิร์ฟเวอร์นี้คือของ donate เราสามารถนะครับใช้เงินในเกมได้นะครับทุกคนก็คือนำเอาเงินในเกมเนี่ยไปแลกเป็น point นะครับทุกคนก็คือกดปุ่ม Y นั่นเองนะครับทุกคนแล้วก็มันจะมีคำว่าของแลกอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมของแลกนี่จะให้ดูเลยนะครับมีกาชาปอง VIP ต่างๆนะครับนี่ดูได้จากตรงนี้เลยนะครับคือเราสามารถซื้อเองได้โดยการฟาร์มเลยนะครับทุกคนโดยไม่ต้องใช้เงิน OC ก็คือใช้เงินในเกมไปเลยนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราจะรีวิวเลยละกันเนาะตอนนี้เนี่ยผมอยู่ที่บริเวณหลังจุดเกิดนะครับเดี๋ยวไปดูหน้าจุดเกิดก่อนคนมันเยอะผมก็เลยแบบเดินมาเปิดคลิปหลังจุดเกิดนะครับทุกคนภายในเซิร์ฟเวอร์ก็คนเล่นเยอะเหมือนกันนะครับทุกคนนะอย่ากระโดดเยอะเกินนะครับทุกผู้ชมมันจะล้ม <laughs> โอเคนี่นะครับตรงนี้ก็คือจุดเกิดนะครับทุกคนโอเคเราสามารถมาเรียกรถเรียกอะไรได้นะครับทุกคนมีจุดพาวรถด้วยนะ เดี๋ยวเวลาเรียกรถเราก็มาที่ garage เรียกรถเลยนะครับตรงนี้นะให้เราทำการกดปุ่ม H นะครับทุกคนเนี่ยเราจะมีรถอีป๊อปนะครับทุกคนแต่ผมมี NRG นะครับคือแอดมินได้ให้ NRG เว็บให้ผม1คันนะครับทุกคนโอเคนะแล้วก็กดสตาร์ทรถตรงนี้ได้เลยกดปุ่ม N แล้วก็กดสตาร์ทที่สีเขียวนะครับมันก็สามารถเนี่ยขับรถได้นะครับทุกคนอันนี้ท่านผู้ชมน่าจะทำกันเป็นแหละนะครับโอเคครับทุกคนเรื่องที่ผมอยากจะรีวิวในเรื่องแรกนะครับก็คือการฟาร์มนะครับทุกคนที่ผมบอกว่ามันมี auto farm เนี่ยเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับทุกคนอย่างแรกเลยเนี่ยเราก็เลือกงานสักงานหนึ่งครับ ตอนนี้ในตัวผมมี auto farm แล้วนะครับทุกคนคือเขาแจกฟรีนะ auto farm นี่ก็คือเข้ามาปุ๊บนะครับเราได้ whitelist ปุ๊บเนี่ยเขาก็แจกใส่ในตัวเราเลยนะครับแบบ auto farm ใช้ได้ตลอดชีพใช้ได้ถาวรเลยเอาง่ายๆนะครับทุกคนแล้วก็ทับ GPS ไปดูงานก่อนนะสำหรับงานกับสถานที่เนี่ยก็จะมีหมดนะครับทุกคนในสถานที่ก็ดูครับเยอะมากนะครับทุกคนอันนี้ก็เป็น basic ท่านผู้ชมก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะสำหรับ /GPS นะครับเดี๋ยวเราให้ดูงานถูกกฎหมายก่อนดีกว่านะครับซึ่งงานที่ผมจะไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะเป็นงานเก็บผักละกันเพราะว่ามันใกล้นะครับทุกคนให้ดูคือมันสามารถ auto farm ได้น่าจะทุกงานแหละนะครับทุกคนใช่ไหมนี่มีงานมาใหม่อะไรด้วยนะครับคืองานเขาเยอะมากนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูงานเก็บผักละกันนะครับทุกคนไปงานเก็บผักก็ ดูใน map เลยตรงนี้นะครับทุกคนงานเก็บผักนะครับ โอเคไปครับโอเคนะทุกคนเรามาถึงกันแล้วนะครับนี่ก็คือเก็บผักนั่นเองนะฮะ โอเคนะครับคือถ้าปกติถ้าแบบเรากดปุ่ม N เฉยๆเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเก็บแค่ครั้งเดียวนะครับทุกคนเนี่ยลองเก็บดูก่อนนะครับตอนนี้คนเล่นอยู่ประมาณ90กว่าคนนะครับทุกคน ก็ผมได้ผักแล้วเห็นไหมมันก็จะไม่เก็บต่อให้เราจ้ะถ้าหากว่าเรานะครับอยากจะเปิด auto เราก็กดปุ่ม Y เลยนะครับทุกคนแล้วก็ล่างสุดมันจะมีคำว่าเปิดการใช้งาน auto farm นะครับเรากดตกลงเลยนะครับทุกคนนี่มันก็ขึ้นมุมบนซ้ายนะครับว่าเราเปิด auto farm แล้วเราแค่ไปยืนใกล้ๆนะครับจุดผักนะสมมุติผมไปยืนใกล้ๆแต่จุดเดิมก็ได้นะครับทุกคนเนี่ยเดินใกล้ๆเนี่ยปุ๊บ นี่นะครับมันจะแบบเก็บอัตโนมัติเลยคือในขณะนี้เนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรครับเราแค่เปิดแล้วก็เนี่ย ปล่อยให้มันเก็บไปนะครับทุกคนแต่เราห้ามนะครับห้าม ESC นะครับทุกคนคือเราต้องเปิดหน้าจอนี้เอาไว้ครับทุกคนคือถ้าหากว่าเราแบบออกไปทำอย่างอื่นเนี่ยคือรู้สึกว่าภายใน5นาทีใช่ปะถ้าหากว่าใครแบบ ESC นานเกินอ่ะมันก็จะหลุดเซิร์ฟนะครับทุกคนแต่คือสำหรับการฟาร์มนี่คือถ้าหากเราเปิดจอไว้อย่างเงี้ยนะครับมันก็ฟาร์มไปนู่นนะครับนะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับทุกคนใครอยากจะปิดฟาร์ม auto เราก็กดปุ่ม Y นะครับแล้วก็กดที่คำว่าเปิดใช้งานใหม่อีกรอบแล้วมันกดไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่าเราทำการปิดการใช้งาน auto farm แล้วนะครับทุกคนเห็นไหมครับง่ายมากนะครับทุกคนแล้วเราก็จะได้แบบของมานะดูครับเราก็จะมีพวกผักอะไรอย่างงี้แน่เห็นไหมก็เดี๋ยวเราจะนำผักไปขายได้นะทุกคนนะแล้วก็ทับ GPS ดูครับว่ามันขายที่ไหนนะ สถานที่ทั่วไปนะครับทุกคนแล้วก็มันน่าจะมีแบบตลาดกลางหรือเปล่ามันมีตลาดใหม่นี่คืออะไรเดี๋ยวลองไปดูนะครับทุกคนผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันโอเคเดี๋ยวลองไปดูตลาดใหม่กันสิ มันน่าจะขายที่ตลาดแหละครับทุกคนโอเคตลาดใหม่อยู่ตรงนี้ใช่ไปครับโอเคครับทุกคนเหมือนว่าจะมาใกล้จะถึงแล้วใช่ปะ น่าจะเป็นที่ทะเลหรือเปล่านะครับสำหรับตลาดใหม่นะอันนี้ผมไม่มั่นใจว่ะทุกคนเพราะผมก็เพิ่งมาเหมือนกัน <laughs> นะมากับท่านผู้ชมเลยเนี่ย นี่ไงตลาดใหม่อ๋อมันจะเป็นจุดรวมขายเลยนี่หว่าผมว่าตรงนี้เป็นจุดตกแต่งมากกว่าผมจำได้ว่าตลาดมันน่าจะอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ตรงนี้นะครับทุกคน โอเคผมว่าตลาดอยู่ตรงนี้แหละนะครับทุกคน โอเคนะครับไปครับผม โอ้ยมีท้าตัวต่อตัวด้วยนะครับใครจะต่อยกันก็ไปต่อยได้นะเซิร์ฟก็แนว RP นะครับทุกคน RPDM นะครับ โอเค มาครับ นี่ตลาดกลางเราสามารถมาดูตลาดกลางได้นะกดปุ่ม N แล้วก็ดูได้เลยนะครับทุกคนนี่ตลาดกลางก็จะเป็นประมาณนี้เนาะโอเคเรามาขายกันเลยดีกว่าขายผักตรงไหนเอ่ยขายผักนี่ไงผักอยู่ตรงนี้ครับทุกคนกดปุ่ม N นะครับผมขายไปเลย อ่ะเรามีอยู่8นะครับผมขายหมดไปเลยฟึบดูแป๊บเดียวผมได้มาละ200นะครับทุกคนบอกเลยว่าฟาร์มไวมากนะสำหรับภายในเซิร์ฟเวอร์จริงๆมันก็มีงานหลายงานแหละนะครับทุกคนแล้วแต่ใครจะไปทำงานไหนเนาะงานไหนได้เงินดีหรือว่าน่าทำอะไรยังไงท่านผู้ชมก็คอมเมนต์บอกมาได้นะสำหรับใครที่เคยเล่นอยู่นะเผื่อผู้เล่นใหม่เขาอยากจะ รู้นะครับทุกคนโอเคก็อย่าวิ่งแล้วกระโดดเยอะนะมันจะลื่นล้มด้วยนะครับทุกคนในเมื่อเราได้เงินแล้วก็ง่ายๆเนี่ยแหละครับทุกคนพอเราได้เงินเราก็นำเงินเนี่ยไปแลก point นะครับทุกคนวิธีการแลก point ง่ายมากครับทุกคนโอเคเดี๋ยวขออนุญาต หาสถานที่จอดเท่ๆก่อนนะครับเอาเป็นตรงนี้แหละนะครับทุกคนนะ มุมสวยๆเลยอ่ะ นะครับก็วิธีการง่ายๆเลยนะครับทุกคนสำหรับใครที่อยากจะแลก point ก็คือง่ายๆเลยเราก็ทับแลก point ครับทุกคนก็คือพิมพ์ slash นะครับผมแล้วก็แลก point ครับเป็นภาษาไทยเลยนะนี่แลก point แบบนี้นะครับกดไปปุ๊บนะครับมันก็จะขึ้นแลกเงินเป็น point ตรงนี้มานะครับก็ rate นะครับก็คือ 10,000 นะครับก็จะแลกได้4 point อันนี้ 30,000 จะแลกได้8 point เหมือนว่า 10,000 จะแลกได้เยอะกว่านะเพราะถ้า 10,000 แลกทั้งหมด3ครั้งเนี่ย4 3 12นะครับทุกคนแต่นะครับ 10,000 เนี่ยเราก็กดกันมือหงิกนะสมมติผมมีเงินอยู่ในล้านหนึ่งกดให้ครบ1ล้านไม่ก็กดกันมือหงิกครับทุกคนแต่ถ้าใครอยากให้คุ้มๆเนี่ยเรากด 10,000 เนี่ยรัวๆไปเลยนะครับผมว่านะเพราะว่าถ้าหากว่าเป็นเนี่ยอย่างเช่นอันนี้นะ 50,000 นะ 50,000 ได้15 point แล้วก็เฉลี่ยดูครับ 10,000 เนี่ยมันได้4นะถ้า 50,000 ก็ 5 4 20อ่ะนะครับทุกคนคือมันได้20อ่ะถ้าเราแบบกดทีละหมื่นอ่ะ นะครับแต่ว่าอันนี้มันได้แค่15นะครับมันก็เป็น rate ที่แบบว่าก็แล้วแต่ว่าใครขยันกด 10,000 ก็ได้แล้วแต่นะครับทุกคนถ้าสมมุติผมจะแลก 30,000อ่ะผมแลกดูนะครับ 30,000 ปุ๊บนี่นะครับเงินก็จะหายไป 30,000 แล้วก็ด้านล่างซ้ายมือมันก็จะได้มา8 point นะครับคือผมเคยไปแลกไปแล้วไงผมเคยไปแลก4 point ไปแล้วคือไป test ดูนะครับทุกคนตอนนี้ผมมี12นะมุมล่างซ้ายเห็นตัว P ป่ะ นะครับโอเคนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับทุกคนอ่านผมจะลอง แลกแล้วก็ลองมาสุ่มของดูนะครับทุกคนคือมันจะมีกาชาด้วยใช่ปะเนี่ยเราไปกดที่ปุ่ม Y แล้วก็เลือกมาเป็นของแลกนะครับอ่ะเนี่ยของแลกนะครับมันจะมีกาชาปองด้วยนี่กาชาปองก็จำนวนไม่จำกัดเนี่ยเราสามารถ นำ point มาแลกได้นะแล้วก็มีกาชาปองสุ่มรถด้วยซึ่ง600 point เนี่ย สุ่มรถแบบถาวรเลยนะครับทุกคนการันตีได้รถแน่นอน1คันนะครับแต่ก็คลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวคร่าวๆแล้วก็ขอกาชาปองสักกล่อง2กล่องละกันนะครับแบบพอหอมปากหอมคอก็พอนะครับทุกคนตอนนี้เรามี20แล้วนะครับผม point โอเคแล้วก็กดปุ่ม Y แล้วก็กดที่ของแลกนะครับทุกคนกาชาปอง กดซื้อมาได้เลยนะครับจำนวนใส่ไปเลย1ชิ้นนะครับปึ๊บเรียบร้อยนะครับผมเราได้กาชาปองมาแล้วครับ1ลูกโอเคเสร็จแล้วเราก็สามารถกดปุ่ม Y แล้วก็ไปที่กระเป๋าเก็บของนะครับนี่จะมีกาชาปองอยู่นะกดเลือกมาเลยนะครับกดใช้ไป นะครับทุกคนโอเคมันก็ได้รับอะไรเนี่ยกล่องงานขาวโอเคกล่องงานขาวนี่คืออะไรกดปุ่ม Y แล้วไปดูนะครับกล่องงานขาวกดเลือกแล้วก็ใช้ดู โอเคเราได้รับหอยมา4ตัวคือเราก็สามารถนำหอยไปขายได้อีกนะครับทุกคนก็คืออันนี้ผมจะมาแนะนำไว้สำหรับเด็กใหม่นะครับที่กำลังหาเซิร์ฟที่แบบอยากจะฟาร์มแล้วก็ เราสามารถฟาร์มแล้วแลก point ได้นะครับไม่ต้องเติมอะไรอย่างนี้นะใครที่แบบ อยากจะแบบฟาร์มในเกมก็เซิร์ฟเวอร์นี้เลยผมแนะนำนะครับทุกคนแต่มี whitelist นะครับทุกคนอ่ะงั้นเรามาเข้าเรื่องเริ่ม whitelist กันเลยดีกว่านะครับทุกคนสำหรับภายในเซิร์ฟเวอร์นะครับก็อย่างที่บอกว่ามี whitelist ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาสอนนะครับทุกคนโอเคท่านผู้ชมพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วก็ไปเดี๋ยวไปดูวิธีขอ whitelist กันเลยอ่ะมาครับทุกคนสำหรับวิธีการขอ whitelist นะครับง่ายๆเลยนะครับเราก็ไปขอในเพจนะครับทุกคนแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะฮะเราอย่าเพิ่งเข้าไปนะครับทุกคนถ้าเรายังไม่สมัครรหัสก่อนนะครับคือง่ายๆเลยเราเข้าไปสมัครรหัสในเกมก่อนนะครับทุกคนอ่ะสมมุติว่านี่นะครับผมนี่ชื่อผมนะเปลี่ยนสมมติผมจะเปลี่ยนชื่อสมมติผมมาเล่นใหม่เลยคือสำหรับในมือถือเนี่ย ก็คือเราแบบไปตั้งชื่อนะไปตั้งชื่อแล้วก็เข้าเกมไปก่อนครั้งหนึ่ง งงไหมน่าจะไม่งงนะก็เหมือนในคอมนี่แหละในคอมก็คือเนี่ยสมมติผมจะตั้งชื่อเป็น แฮร์รี่ แฮร์รี่คิว เลอร์สมมติผมจะตั้งชื่อเป็นแฮร์รี่คิวเลอร์นะก็แล้วแต่ว่าใครจะตั้งยังไงนะก็คือตั้งเนี่ยก็ต้องตั้งแบบแนว RP แล้วกันคือจะตั้งยังไงก็ได้แล้วแต่เลยนะครับทุกคนนะที่เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็เข้าเกมไปก่อนครั้งหนึ่ง เนี่ยเข้าเกมไปเลยครั้งหนึ่งนะครับปึ๊บแล้วก็เข้าไปนะก็คือในโทรศัพท์ก็คือเข้าเกมเหมือนกันแหละครั้งหนึ่งนะถามว่าเข้าไปทำอะไรนะครับก็คือเข้าไปแค่สมัครรหัสผ่านแล้วก็ยืนยันต่างๆแค่นั้นเองนะครับแป๊บเดียวนะทุกคนแล้วก็ค่อยส่งชื่อไปนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมโอเคครับทุกคนนี่จะเข้ามาประมาณนี้ใช่ไหมในมือถือก็เข้ามาประมาณนี้แหละเข้ามาหน้านี้นะ ปึ๊บมันบอกว่าเรายังไม่ได้ สมัครสมาชิกนะครับมันบอกให้เราระบุรหัสผ่านแล้วก็ใส่ไปเลยครับเราจะตั้งรหัสผ่านว่าอะไรนะ สมมติผมจะตั้งประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ผมไม่บอกนะว่ารหัสอะไรเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเอาไปเข้ากันนะครับโอเคเราลงทะเบียนไปนะครับลงทะเบียนเสร็จแล้วก็ใส่รหัสเมื่อกี้เลยที่เราตั้งนะครับก็ใส่ไปครับ เราใส่เรียบร้อยเรากด login ไปเลยฟึบพอ login ปุ๊บนะครับมันจะมีให้เรากรอกข้อมูลตรงนี้นะก็ใส่ไปเลยครับเลือกไปเลยครับเพศเราเพศอะไรเพศชาย วันเดือนปีเกิดเราก็ใส่ไปนะครับทุกคน ใส่ไปครับประมาณนี้นะ โอเคผมจะใส่ประมาณนี้นะครับผมแล้วเราก็กดแก้ไขไป เรียบร้อยนะครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วเรากดเสร็จสิ้นนะที่สีเหลืองๆนะครับแล้วกดเลือกไปปึ๊บเรียบร้อยนะครับทุกคนมันจะบอกอีกครั้งหนึ่งว่าเรายืนยันไหมเราก็ยืนยันไปโอเคนะครับเห็นไหมครับครั้งแรกท่านผู้ชมจะขึ้นมามันจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับมันบอกว่าตัวละครของคุณไม่มี whitelist กรุณาติดต่อผู้ดูแลระบบนะครับ แล้วก็ด้านบนซ้ายมือมันจะขึ้นว่า server close the connection ซึ่งมันเป็นการหลุดเซิร์ฟนั่นเองโดนเตะเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่มี whitelist นะก็ หลังจากนี้นะครับเราก็ต้องนำชื่อไป บอกแอดมินแล้วก็ให้แอดมิน add whitelist ให้นะครับแล้วก็กดตกลงแล้วก็ออกเกมมาเลยนะครับ ออกเกมฟึบเมื่อเราออกเกมเสร็จแล้วก็เนี่ยคัดลอกชื่อของเรามาเลยครับหรือว่าในมือถือก็จำชื่อเอาไว้แล้วก็เอาชื่อมาเนี่ยครับทักเพจแล้วผมกดส่งข้อความไปทางเพจนะอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะทุกคนเป็นเพจนี้นะผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ กดส่งข้อความไป ดูด้านล่างขวามือนะครับ ดูด้านล่างนะครับทุกคนผมจะซูมให้ดูนะครับอันนี้คือแชทของผมนะ แล้วก็ใส่ชื่อของเราไปเลยนะครับเอาง่ายๆเราต้องบอกเลยว่าขอ whitelist หน่อยครับ เราทักไปครับสวัสดีครับก็ได้ สวัสดีครับ โอเคพอเราพิมพ์ไปปุ๊บมันก็จะขึ้นตอบ auto มาแบบนี้นะครับว่าพวก IP Discord หรือว่าขอ whitelist สร้างตัวละครในเซิร์ฟนี่เราก็สร้างเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแจ้งตัวละครที่ Discord นะครับแล้วก็รอรับ whitelist นะซึ่งแอดมินบอกว่านะครับเราจะแจ้งใน Discord ก็ได้หรือว่าในนี้ก็ได้นะครับทุกคนนะก็ผมเลือกเป็นในเพจแล้วกันนะครับ Discord เดี๋ยวให้ดูแล้วกันนี่นะครับ Discord จะเป็นประมาณนี้นะครับอันนี้คือ Discord Server นะผมก็ทิ้งไว้ใต้คลิปเหมือนกันนะครับนี่เข้าไปดูรายละเอียดได้นะคือมันมีเยอะมากครับทุกคนผมก็ให้ดูไม่หมดนะใครที่อยากจะได้ whitelist หรือว่าดาวน์โหลดก็มีนะเนี่ยลิงก์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแอดมินเขาดูแลเซิร์ฟเวอร์อยู่มีปัญหาอะไรก็ไปแจ้งแอดมินใน Discord ก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวเรามาเจาะจงที่ whitelist ก่อนนะครับแล้วก็ส่งชื่อไปเลยก็ได้นะครับเราบอกก่อนว่า ขอ whitelist หน่อยครับ ผมจะพิมพ์ประมาณนี้แล้วก็ส่งไปแล้วก็เอาชื่อที่เราได้มานะครับนี่คือชื่อของเรานะครับโอเคใส่ชื่อไปเรียบร้อยนะครับทุกคนแล้วเรารอแอดมินตอบนะครับทุกคนโอเคครับผมตอนนี้นะครับแอดมินได้ตอบเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็บอกว่าให้แล้วครับผมนะแล้วก็ขอ ID หน่อยครับจะ add บัตร auto farm ให้นะครับทุกคนคือเขาก็จะแจกบัตร auto farm ฟรีนะครับเขาบอกว่ามันเป็นกิจกรรมครับผมโอเคนะครับเราก็เข้าเกมก่อนนะแล้วบอกว่าสักครู่นะครับ โอเคก็คือเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเราก็เข้าเกมไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอก ID นะครับแล้วเขาก็จะ add auto farm ให้เนาะโอเคครับผมเมื่อเราได้ whitelist นะครับเดี๋ยวเราดูนะครับผมว่าจะเข้าได้หรือเปล่า เราต้องเข้าได้แหละนี่นะครับพอเราได้ whitelist เนี่ยมันก็บอกว่าให้เราเข้าสู่ระบบเลยเนาะใส่ ID เข้าไปเลยครับ โอเค login ไปนะครับผมเกิดสถานะไปนะครับผมโอเคเรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ เมื่อเราเข้ามาครั้งแรกก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคเรามาเช็ค ID กันเลยนะครับผมปึ๊บID ของผมนะครับตอนนี้51นะไปเดี๋ยวเราไปตอบแอดมินกันเลยโอเคนะครับแล้วก็ใส่ไปเลยครับผม51นะครับ บอกไปด้วยว่า ID นะครับผมโอเคนะแล้วก็รอแอดมินตอนนี้เรายังไม่มีใช่ไหมเรากดปุ่ม Y ดูนะครับเปิดใช้งานดูโอเคเห็นไหมมันบอกด้านบนซ้ายมือว่าเรายังไม่มี auto farm นะครับ เดี๋ยวเราต้องรอนะครับผมรอแอดมิน add ให้เนาะโอเคครับตอนนี้นะครับผมแอดมินบอกว่าเรียบร้อยครับผมนะครับแสดงว่าเขา add ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ขอบคุณไปนะครับ ขอบคุณครับ เราก็ลองเช็คดูครับกดปุ่ม Y แล้วก็เปิดใช้งาน auto farm นะปุ๊บนี่นะครับบนซ้ายมือมันก็จะแจ้งว่าเราเปิดใช้งาน auto farm แล้วครับใครจะปิดก็กดปิดได้เนาะนี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วก็เล่นได้แล้วครับผมตอนนี้นะโอเคเนาะก็ง่ายๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากเลยเนาะยังไงก็ฝากท่านผู้ชมทุกคนนะครับกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะครับผมนะแล้วก็ฝากเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Killer ด้วยนะครับสำหรับสายฟรีผมแนะนำเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์นี้เนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผมวิธีการ add whitelist แล้วก็แนะนำต่างๆก็จบไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ